ทำความสะอาดก่อนนะคะ เพราะว่ามันมีฝุ่นเนาะ มันมีฝุ่นแล้วก็ สีมันจะได้จับแน่นๆ ตอนแรกว่าจะแปรงมาขัด แปรงอะไรนะ แปรงขัดห้องน้ำเนี่ยแต่ว่ามันหาไม่เจอ ก็เลยเอาผ้านี้ เราเอามาจากร้านใหม่ๆ แกะกล่องมาทาสี นี่มันมีฝุ่นแล้ว เราก็เช็ดไปก่อน สองแม่ลูกก็ โอ้ยมันต้องไปแบกบันไดมาด้วย โอ้ยหนอ จับดูแล้วมันมีฝุ่น เอ้ย ต้องมาถูสินะ กว่าจะได้ทาสีก็แห้งหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปเอาบันไดก่อนเนาะ ดูแม่บุญเหลือกินหญ้า โอ้คำโตมากเลย กำลังเตรียมผสมสีนะคะ FC เห็นจ่าเอ็มเรียกนะคะ ไปดูว่าจ่าเอ็มเรียกทำไม สองแม่ลูกแอบหนีมาเลยบอก
แบบนี้มากเลย
โอ้ยถ้าจ่าเอ็มไม่อยู่นะ คงจะตามหากันให้ควักเลยเนาะ
หญ้าเขียวทั้งเนี่ย
ขอบคุณจ่าเอ็มเด้อ นี่แหละจ่าเอ็มอยู่ทางนั้นน่ะกำลังก็เห็นมันกินหญ้าอยู่มันนอนกินหญ้าอยู่ ก็เลยเตรียมกำลังจะเอาน้ำไปผสมสีกำลังจะทาสีบ้าน กลับมาเอ้า เห็นจ่าเอ็มเรียก
ได้ยินเสียงก้องแก้งก้องแก้งนะ
อ๋อขอบคุณจ่าเอ็ม
เลยมาดูเอ้าประดาปล่อยมากวะก็เลยห้องถาม
สงสัยย่าเอาไปกินหญ้ากินน้ำแล้วลืมมัด
ลืมมัด
เออ ก็เห็นมันนอนอยู่กินหญ้าอยู่เนาะ
โอเคครับ
ขอบคุณจ่าเอ็มมาก เอาวัวก่อน เอาให้มันกินผักบุ้งก่อน มันอยากกินผักบุ้ง ไหนไปดูกล่องพัสดุสิ ของใครจ่าเอ็ม
ก็ได้เลย
ฮะ
เอามาดูเลยมาดูเลย
โอ้โห กล่องใหญ่เลยอ๋อผู้ส่งคุณพัด หอมนานนะคะ อ๋อ แม่ดาแฟมิลี่ โอ้ กล่องใหญ่เลยนะ FC อะไรลุ้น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 โอ้ยดีใจจังเลย เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะคะโอ้โห กล่องใหญ่มากเลยหนักมากเลยลุ้นลุ้นว่าคืออะไร หรือว่าจะเป็นปลาหมึกแห้ง หรือว่าจะเป็นของทะเล มาจำปามาลุ้นมาลุ้น เอาอันนี้ของใครเนาะของป้าเลย นี่คุณแม่พัดส่งอะไรมาเนี่ยฮะ มาดูเร็ว คุณแม่พัดส่งอะไรมา
โอ้มาหมดไงหมดไง
กล่องบักใหญ่เลย
ป้าดา เฮลั่นอันนี้เฮลั่น ไงก็ต้องเฮ
นั่นนั่น
ไงก็ต้องเฮ
ขาก็ไหนมาขาไปรถเนาะ
ขาไปเลย โอ้
ว่ายังไงเราก็ต้องแกะอันนี้ออกอยู่แล้ว
อะไรนะ
มาทั้งจำปีจำปาเลยทีนี้ มาลูกมามามา
ระวังแตก
ระวังแตกอะไรเนาะ อะไรเนาะระวังแตกนะ ว้า
แมวอะไรแมวแมว
ว โอ้
อะไรแมวแมวเห็นคำว่าแมว
เห็นคำว่าแมว มาจำปีจำปาเอ๋ย
โอ้ โห
โอ้โห
อาหารอาหาร
ของจำปีจำปา
อาหารแมว
อุ้ยมีจานด้วย อ๋อ แม่ดาส่งอาหารน้องแมวมาให้8 ถุงนะคะ อะไรนะ จามของจำปีและจำปาอ๋อจานของจำปีและจำปามาให้อีกนะคะ เขาทานจานเดียวกันไม่ได้อุ้ยอย่าทะเลาะกันสิ อุ้ยมานี่มานี่ลูกนี่มาขอบคุณคุณแม่พัดนี่เร็วๆนี่จะทะเลาะกันทำไมนี่มาแล้วนะคะขอบคุณคุณแม่พัดนะคะที่เมตตาหนูเด้อนี่เห็นไหมนี่มาแล้วลูกมาจำปี ห้ามทะเลาะกันนะห้ามทะเลาะกันนี่มาขอบคุณคุณแม่พัดก่อนนะขอบคุณค่ะคุณแม่พัดขอให้คุณแม่พัดสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้บุญหนุนนำ นะคะขอให้มีโชคมีลาภเด้อนะคะขอให้อายุมั่นขวัญยืนมาทั้งสองเลย พอดีเลยอาหารแม่ดาไม่ได้เอาลงมานะคะพอดีอาหารเม็ดมาพอดีอ่ะนี่เห็นไหมขอบคุณคุณแม่พัดเลยนะ ขอบคุณค่ะขอบคุณที่ เอ็นดูและอุ้มชูหนูนะคะทั้งจำปีและจำปาตั้งแต่อะไรนะ ผักบุ้งนะคะ หวานเลยนะคะ มันชอบผักบุ้งนะคะ นานแล้วที่มันไม่ได้มากินเนาะ มันก็เลยอยากนะคะ เออให้มันกินผักบุ้งนี้ให้หมด จำปาตามแม่มาเฮ็ดเผอ กินอาหารอิ่มแล้วบ่ หึจำปีอิ่มแล้วบ่ กินให้หมดอย่ากินทิ้งกินขว้าง แป๊บๆก็จะเที่ยงแล้วเนาะจ่าเอ็มก็จะกลับแล้วนะคะ เที่ยงหรือว่าบ่ายๆเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีเดี๋ยวไปใส่รถ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ ที่ เอารถสีชมพูให้แม่ดานะคะ ได้ไปได้มาไม่เหนื่อยเนาะ ได้ใส่ของด้วย เอ้าจำปีก็อิ่มแล้วก็กินน้ำ แดดร้อน